ทำออเดอร์เกิน ไม่เป็นไร มันเป็นวุ้นเส้นก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บวุ้นเส้น 20 บาท ทำเกินออเดอร์นะ เดี๋ยวไปส่งออเดอร์ก่อนแล้วก็มาเคลียร์ มื้อนี้สิรับบทเป็นลูกค้า อุ๊ย กะปิ เพราะว่ามีถั่ว มื้อนี้มีถั่วเด้อ หอมหอม วุ้นเส้น ปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแป๊บนึงนะ สามคำ ทำออเดอร์เกิน วุ้นเส้น หมี่เหลืองแห้งสามชุด น้ำซุปด้วยจ้า บ้านม่วง หมูบ่จ้า หรือเนื้อเปื่อย กินเรียกลูกค้าอีกก่อน ถั่วกรอบกรอบ เย็นพร้อม ใช้กับกะปิ เค็มๆ นัวๆ วุ้นเส้น โหระพา เดี๋ยวไปส่ง ตอนนี้มีแต่ออเดอร์เคลียร์นะคะ หน้าร้าน น่าจะมาอยู่ร้านนี่ล่ะ เดี๋ยวไปส่งออเดอร์ คำสุดท้าย ซื้อน้ำตาล
เพิ่นมาตอบ หมูก็ได้เหมือนกัน เพิ่นก็เอาหมู เอื้อยอันป้าวิวนะ แซ่บ
ใส่น้ำไปเลยบ่เป็ก ปรุงอยู่อะ
ใส่ตัวที่เจ้าห่อไป ข่อยต้องปรุง
ยังกะ
เครื่องปรุงไหม
คือบ่ปรุงไปเลย
แม่ข่อยจะปรุงเด้ บอกจะว่าสิมาจ่าย
น้องมาก
หาเงินก็ยังคือเบิดเร็วจัง
ลูกค้าหลาย